โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกมกันจินวิธีเวสพรสามข้อของจินนี่นะกับช่องเจ็ดแปดเก้า Channel นะครับ อ่าเว็บนี้เป็นต่ำหนึ่งบาทนะเป็นสูงสุดอยู่ที่ สองพัน นะครับ มาวันนี้ผมขออนุญาต bet ห้าสิบ bet สามสิบแล้วกันนะ ทุนมาที่ สองหมื่นห้าพัน ตามนี้ ไปเทอร์โบเลย เข้า scatter สามตัวนะเกมนี้ แล้วก็จะมี feature อ่าเป็น Wild ทั้งแถวนะนี่ประมาณนี้อ่า feature feature พิเศษมัน อุ้ยอุ้ยดอกนี้ดอกนี้ขอสวยๆเรียบร้อยเอ พันสามเนอะเนอะเอากำไรมาแล้วนะสามพันสาม หยุดได้หยุดนะครับทุกคน ถ้ามันแตกแล้วก็เปลี่ยนเกมเล่นได้เลยมันไม่น่าจะแตกอีกนะ ผมจะขออนุญาตหมุนให้มันหมดแล้วกันนะยี่สิบห้าหมุนเนี่ย ใครอยากเล่นตามผมนะผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ให้แล้วนะตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ เป็นลิงก์ฝากถอนผ่านอ่าไลน์นะ อ่ะตามนี้แล้วกันนะทุกคนไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อาจจะขาดทุนเพราะว่าหมุนต่อมาเมื่อกี้สัก เกือบสามสิบสี่สิบหมุนอะ อ่ะไปแล้ว